แล้วดาวล่ะ อัพดาวยังไง คิดว่า ถูกต้องครับผม ต้องใช้สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทผมขอเสนอ UgPhone ที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายดายและสะดวกมากขึ้น UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชัน Cloud Phone มือถือที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้อย่างง่ายดายได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือและปิดคอมไปแล้ว ปิดเน็ตไปแล้ว ปิดไฟด้วยเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราอยู่เสมอ รื่นไหลสบายกระเป๋าสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อมเปลืองไฟ ไม่อยากเสียค่าเน็ต UgPhone ตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆครับ ราคาเริ่มต้นเพียงวันละ10 บาทเท่านั้นตัวแพ็กเกจที่ผมแนะนำเลยนั่นก็คือ MVIP ซึ่งจะแพงกว่าราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 1 เท่า แต่สเปคสูงกว่า 3 เท่า ใช้ได้ดีกว่า สบายกว่า ลื่นกว่า แน่นอน ใครสนใจที่อยากจะโหลด UgPhone สามารถโหลดผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลย หรือกรอกโค้ด TTICCC ระบบ Companion นะครับที่จะเข้ามาในเซิร์ฟฟรีนะครับ มีอะไรยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมเตรียมมือถือไว้ข้างกายเลยเพราะมันต้องแปลนะครับ ก็จะมี 4 ตัวเท่าที่เพื่อนๆทราบกัน เกรดม่วงกับเกรดทอง อันนี้แบบข้อมูล basic ตรงนี้ Companion เอาออกยังไง กดตรงนี้ เอาวิธีง่ายๆไปก่อน ด้านซ้ายบนปรับ แล้วก็กดออกได้เลย มันจะออกอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ เนี่ยมันจะยืนอยู่ข้างๆเรา แล้วก็สลับมาปล่อยสัตว์เลี้ยง ฉะนั้นมันจะปล่อยได้ 2 อันละตอนนี้ ทั้ง Companion และทั้งสัตว์เลี้ยง ทีนี้พอปล่อย Companion มันก็จะมี skill ตรงนี้ด้วย ไอคอนด้านล่างขวา คล้ายๆ talent skill ของสัตว์เลี้ยง แต่เราต้องกดใช้อันเนี้ย ไม่รู้ auto ได้เปล่านะอันเนี้ยไม่รู้ auto ได้ไหม เป็นระบบใหม่ ทีนี้ Companion มีอะไรยังไงบ้างอ่ะเพื่อนๆอยากรู้ตรงนี้แล้วแหละ อันนี้คือ talent skill แล้วกันนะของตัว Companion ตอนนี้ Companion ตัวนี้มันจะมี 6 status ก็มันจะมีถ้าเอาคร่าวๆนะ มี MATK มี VIT มีไฟ Resistance ต้านทานธาตุไฟ เนี่ย6 status ตรงนี้ ก็คือจากทั้งหมดเนี่ยเลือกมาอย่างละ 3 กับ 3 สีแดง 3 สีฟ้า 3 ซึ่งสีแดงก็คือเป็นสายโจมตี status โจมตีมี 5 status status ป้องกันมี 1 status ตรงนี้ อันนี้ VIT ที่เหลือเป็น 5 status ที่เหลือก็มี Strength Agi Dex Luck Int นะครับ แล้วก็มี Final Damage Bonus MATK PATK ดูดเลือด Critical Hit Final Hit มีแล้วนะ Final SPD ธาตุ Enchantment ต่างๆ ศักดิ์สิทธิ์ไฟน้ำดินลมไร้ธาตุ Debuff Penetration นะครับ Debuff Enchantment เหล่านี้นะครับ P Pen P Pen อะไรพวกนี้ตามนั้นนะนี่คือสายโจมตี สายป้องกันมี Regen เลือด Max HP หลบหลีกนะครับ Max SP ต้านทานธาตุลม ดินน้ำลมไฟ ก็คือประมาณนี้คร่าวๆแล้วกันนะ แล้วก็ Healing Bonus นะครับสำหรับสายป้องกันนะครับ status ทีเนี้ยมันก็จะสุ่มมา จากทั้งหมดเนี่ย3อันด้านบนแล้วก็3อันด้านล่างเดี๋ยวลองกดดูตอนนี้มันเป็นธาตุพิษอยู่ซึ่งตัวนี้มันไม่ได้ใช้ธาตุพิษ เดี๋ยวผมกดเลยไอ้ขนนกนี้หาจากไหนหาจาก season นะครับใช้เหรียญเขียวในการแลกนะครับ 1,600 แลกได้10ขนนกเท่านั้นถามว่า drop จากที่อื่นไหม มีจากตลาดกลางตลาดกลางก็น่าจะจากล่าบอสหรือเปล่า นะล่าบอสได้นะฉะนั้นระบบนี้แม่งก็เป็นระบบใหม่อีกระบบหนึ่ง นะครับล่าบอสตอนนี้ได้อะไรบ้างที่จะเป็นขยะ1ก็ไม่ใช่ขยะหรอกเนาะเป็นอัพตัวนะ1ก็คือเทพตัวจริงแล้วก็ ขนนก companion แล้วนะครับที่จะมี2เรื่องที่มันจะมาแทรกแซงในการ drop ของบอส ในอนาคตนะครับเนี่ยจะมีขนนกหมดเลยฉะนั้นล่าบอสได้นะขนนกโอเค จบไป1เรื่องขนนกเดี๋ยวผมจะกดเลยนะผมอยากรู้เหมือนกัน กดได้3ที ปั๊บ เนี่ยมันก็จะขึ้นมาเป็นบรรทัดด้านล่าง กดปั๊บเห็นไหมครับ อันนี้ต้านทานธาตุไฟส่วน3อันบนเป็นอะไรไม่รู้ เดี๋ยวลองแปลดูคล้ายๆกับสัตว์เลี้ยงนั่นแหละไอ้ที่เราใช้เพชร refine ใช้ refining potion น่ะ กดทีละ5ขวด 50,000 50,000นั่นแหละนะครับ อันนี้ที่แมวได้มี Final Head แล้วก็มี Final Critical Final Crit Final Crit ได้ใช้อยู่มั้งปรับตรงนี้มันก็จะมาแทน อันบนละ เห็นไหม เปลี่ยนแล้ว status ตอนนี้ก็เป็นแบบนี้ละฉะนั้นมันกินเงินเราได้อีกเยอะครับระบบเนี้ย ระบบสุ่มเนี่ยนะ RX มันชอบสุ่มอยู่แล้วอันนี้ก็คือสุ่มเรียบร้อยพอสุ่มได้เสร็จปั๊บถามว่าจะเพิ่มยังไงอันนี้มาแล้วมีเรืองน้ำตกเมื่อเราได้เสร็จปั๊บเราต้องมาทำตรงนี้ต่อ เพิ่ม ให้มันเดี๋ยวลองกดดูว่ามันจะเหมือน RO ผมคิดว่าน่าจะเหมือน RO นะเนี้ย ที่กดแล้วมันจะมีสเกลเด้งไปเด้งมาเด้งไปเด้งมาของ status สัตว์เลี้ยงอะไฮซามูไรดวงอะไรพวกนั้นนะครับเดี๋ยวลองกดดูใช้ทั้งหมด10ขวดนะในการกดกับ 50,000 เซนนี นะครับ โอเคกดแม่งเลยป๊าบ โอ้โหขึ้นทีละ 2% เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ เราก็บันทึกป๊าบนี่อะเด้งแล้วโอ้โหมาแล้ว จริงๆนะ เรียกว่า สัตว์เลี้ยงก็ได้นะอันเนี้ย กดอีก นี่อะ-3โอ้โหขึ้นแล้วก็มีลงมีขึ้นแล้วก็มีลงนะ มันก็จะเป็นแบบนี้ขึ้นชักเขยอชักเขยอขึ้นขึ้นลงลงนะ กดอีก มีแต่ขึ้นก็มีนะไม่มีลดก็มีเอา จนกว่าจะ100สูงสุดน่าจะ 100% นะคิดว่ากดอีกโอ้โหบวกหมดเลยก็มีนะ บวกหมดเลยก็มีไม่ใช่มีแต่ลบ กดอีกกดไปเรื่อยๆกดไปเรื่อยๆกดอีก ไอ้ status แต่ละอันเนี่ย มันมีทั้งหมดกี่อันเนี่ยทั้งหมดเนี่ย เยอะมาก ซึ่ง status แต่ละอันเนี่ยมันเต็ม 100% ไม่เท่ากันเข้าใจว่าอย่างนั้นหมายความว่า สมมุติว่าเป็น P pen กับเป็น strength แล้วกันสมมุตินะ เป็น P pen กับเป็น strength เนี่ยเต็ม 100% เนี่ย มันไม่เท่ากันนะครับฉะนั้นเนี่ย ตรงเนี้ยมันเลยบวกไม่เท่ากัน เห็นไหม ฉะนั้นเราจะรู้ได้ไงว่าไอ้ 100% ตรงเนี้ยมันจะได้เท่าไหร่ก็แค่เทียบมาจากตัวอย่าง 10.4 ใช่ไหมโอเคผมเชื่อ จบ อันนี้ 16.5 ขึ้นมาจุด5 16.5 ได้เท่าไหร่ครับอันนี้ผมถามช่องแชทละ 3.3 โอเค 10.4 กับ 3.3 ใช่ไหม โอเคตามนั้นแสดงว่า ถูก เราเข้าใจถูกโอเคทีนี้คำถามต่อไปที่เพื่อนๆอยากรู้กันก็คืออยากรู้ว่ารีแล้ว status ต้องอัพใหม่หรือเปล่าถูกไหมโอเค จัดให้ ตอนนี้ status เราเป็นยังไง อย่างนี้นะ โอเคไม่ศูนย์อะว่าง่าย 11.5 26 จำแค่2อันแล้วกัน รีดู และรับดู ปรับ โอเคไม่หายนะ มันเด้งอยู่นะเมื่อกี้ โอเคยังอยู่ครบ นะครับ ไม่หาย แต่ทีเนี้ยคำถามต่อไปคือ แล้วถ้ามัน 100% แล้วล่ะ ใช่ไหมซึ่งทำให้ไม่ได้นะครับอันนี้ รีแล้วไม่หายนะยังอยู่ล็อกตามช่อง ล็อกตามช่องนะดาวดาว ดาวอัพไง มีอันนี้ขนนกไว้รีขวดไว้รี status และดาวล่ะ อัพดาวยังไง คิดว่า คุณชิน ถูกต้องครับผมคุณชิน ต้องใช้ ตัว แม่งหลักการเกมกาชาเลย อัพดาวใช้ตัวซ้ำนะครับเอาตัวซ้ำมากินแต่ทีเนี้ยเรายังไม่รู้นะว่า1ดาว กี่ตัว2ดาว กี่ตัว3ดาวกี่ตัวเรายังไม่รู้นะแม่งเล่นตรงนี้ได้อีกนะ บอกให้ เผลอๆเนี่ย1 1ตัว2 2ตัว3 3ตัว4 4 5 5ตัวเป็นไปได้ค่อนข้างจะสูงด้วย4ตัวเลยเหรอ2ดาวโอ้โห เป็นไปได้ ค่อนข้างจะสูงนะครับว่าแต่ละดาวนั้น ใช้จำนวนตัวซ้ำ ไม่ เท่ากัน เป็นไปได้สูงอะเกมแบบนี้นะ โอเค แล้วถามว่าตัวนี้ได้ยังไงไปดูตู้หน่อยดีกว่า แม่งโคตรมีเหลือเลยวะ โหต้อง5ดาวก่อนถึงจะปลดช่องเหรอจริงปะเนี่ย 5 Day to Unlock 5 วันอีก5วันถึงจะปลดล็อกอีก33วันอีก1ปีเลยเหรอ โอ้โหอีก1ปี997วันใครจะเล่นวะ997วันถึงจะปลดล็อกช่องที่4โอ้โหโปรเจกต์แม่งโคตรยาวนาน โอ้โห สุดยอด เกือบ3 เกมแม่งตลกที่แปลกเลยวะเนาะนี่ โอ้โห มาแล้วว่ะ 0.8% นะครับตู้ ได้จากการสุ่มนะ สัตว์ทอง มาแล้วนะครับเพชรฟ้า 360,000 ราคาเปิดอยู่ที่ 240,000 ประมูลกันไป เอาตัวเด็กไปลุยใครมีพ่อค้าตัวเด็กก็ลุ้นเปิดกันไปรัวๆ ทำซีซั่นเยอะๆก็จะเอาเหรียญนี้ไปเปิดได้นะครับ นะ โอเคราคาเปิดไม่ใช่ 240,000 ว่ะ น่าจะ 200,000 เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ก็เชิญครับเชิญเชิญเชิญ คล้ายๆกับพวกการ์ด collab แหละที่มีตู้ใหม่มาแล้วก็ไปสุ่มแล้วก็การ์ดไปขายใช่ไหมการ์ดบอสอะ 0.8% ใช้เหรียญนี้นะ ก็คือเหรียญ season แรกน่าจะได้ด้วยนะเอาแต้มแรกน่าจะได้มันแจกตรงนี้นะ แจกตรงนี้เหรียญเมื่อกี้มันแจกอยู่ตรงนี้ นี่ ที่มันเปลี่ยนจากเหรียญทองเหรียญแดงของที่เพื่อนๆบอกอะ นี่ครับนะ วันละเหรียญ2เหรียญรอบทีละเหรียญ2เหรียญนะ แล้วก็น่าจะเอาแต้มไปแลกได้นะคิดว่าต้องมีแหละไม่มีก็จะใจร้ายเกินไปนะ เฮ้ย อย่าหักหน้ากันอย่างนี้ เฮ็ด ไม่หักหน้าผม ผมเดาผิดว่ะ ไม่มีว่ะ เช็ดโดมีปะวะไม่มีเลยอ่ะ โอ้โห เฮ้ย โอ้โหแล้วเหรียญหาจากซีซั่นอย่างเดียวอ่ะ โอ้โห ยากอยู่นะ มีเหลืองแน่นอน โอ้โหกดเก็ตปุ๊บไม่มีบอกเลยวะ ไม่มีให้แลกว่ะ ซื้ออย่างเดียว โอ้โหซื้ออย่างเดียว โอ้โหแม่งมีเหลืองจัด ระบบนี้แม่งเป็นระบบที่เอาจริงๆระบบใหม่มาก มันยังไม่ค่อยลงตัวผมว่านะ ยังมั่วซั่วตัวเหลงอยู่ แล้วมีแค่4ตัวด้วยแม่งคนก็เห่อกันแล้วโอ้โห ไต้หวันก็เอากันแล้วนะผมว่าเซิร์ฟซีก็ไม่ต่างหรอกดูจากทรงแล้ว โอ้โหประมูลกันยับ ดูดเงินระบบแม่งดูดเงินเลยเว้ยระบบนี้ อัพดาวใช้ตัวซ้ำเนี่ยแม่งคือเอาเกมกาชามาแบบ คือ ROX จุดเด่นมันคือไม่ใช่แบบเป็นกาชาจ๋าไง มันกาชาตามจุดต่างๆใช่ป่ะไม่ใช่แบบกาชาแบบเพื่อมาสุ่ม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 อะไรแบบเนี้ยสุ่มเปิดสุ่มเปิดอ่ะอันนี้แม่ง ต้องไปสุ่มเปิดแล้วต้องมาอัพดาวอย่างเงี้ยไม่เอาตัวซ้ำมาอัพ โคตรจะฮาเลย อ่ะประมาณนี้ระบบ Companion น่าจะครบนะครับ ครบแล้ว อัพดาวใช้ตัวซ้ำ สุ่ม status ใหม่ใช้ขนนก ขวดเมื่อกี้ใช้อัพ เห็นป่ะครบป่ะ มี awake ด้วย แล้วก็มีปลดช่องเพิ่ม ซึ่งปลดช่องเพิ่มตามจำนวนวันนะ3ปีใช่ไหม997วันคือ3ปี นะครับปลดช่อง Companion เพิ่ม Companion ก็จะมี skill อยู่นี้เดี๋ยวผมลองใช้ดู นี่ ประมาณนี้ เนี่ย Companion มี cooldown กดใช้ได้ ใช้เอฟเฟกใช้ skill talent ของ Companion ต้องกดใช้นะครับCompanion ก็หายไปเลย ส่งนกไปพลีชีพนะ ประมาณนี้นะโอเคอ่ะครบแล้วแหละนะครับ คลิปจบแล้วแต่อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนยังมีคลิปดีๆจากช่องเราอีกมากมาย กดทางด้านซ้ายมือได้เลยครับ